แต่มันไม่ใช่ใจแต่มันดันเป็นหน้าที่ทนทาน ฉันได้บนบานแต่พระแม่คงคาพร้อมกับเม็ดฝนที่เทลงมา ขอวอนให้ช่วยให้ตัวเธอได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมา คนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่เธอเชื่อไหมล่ะฉันไม่มองหญิงใด ไม่เป็นไรอยากให้เธอหนีไปฉันขออยู่เงียบๆพร้อมกับการผิงไฟจะทำอะไรกันเรื่องของเธอจะได้เธอตัดสินใจความรู้สึกที่เสียไปฉันขอเป็นคนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันตื้อความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมฟายฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำมันดูควายแต่หัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันได้ยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปจับเสื้อเธอคงไม่ว่างเธอคงอยู่กับเพื่อนเธอเหมือนกรรไกรที่พร้อมจะตัดเชือกเธอทำฉันตายได้แต่ทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายไอ้สัตว์กูแม่งคิดถึงชิบหายไอ้สัตว์ในเมื่อกูเคยไล่เขาออกไปจะงงแงทำควยอะไรไอ้สัตว์กูแม่งไม่ไหวแล้วว่ะไอ้สัตว์กูควรไปตายใช่ไหมไอ้สัตว์ถ้าหากความรักคือลมหายใจตอนนี้กูตายไปแล้วไอ้สัตว์
Blood. Double kill. First blood.
ฝันเหรอว่าเขาจะเดินมา
First
แค่ฝันมันก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยมันก็ยังคงเพลินตาแต่พอตื่นก็จะเจ็บเมื่อต้องรู้ว่าตัวเธอลาขอให้เธอสุขขมกับถนนทุกเส้นที่ตัวเธอเดินทาง เข้าใจตอนนี้ว่าตัวฉันเพ้อกันไปใหญ่ดีใจด้วยนะไอ้อ้วนของเขาที่จะได้ไปเจอโลกใบใหม่
Double kill.
ที่ไม่ใช่โลกแคบๆจากนี้จะเป็นโลกใบใหญ่ก็อย่าเอาเรื่องปวดหัวจากคนรอบข้างอย่าดึงมันเอามาเข้าไปใส่ ฉันยังเก็บไว้นะภาพในความคิดที่เธอเคียงฉันเก็บปากกาส